ฟาบริซิโอ โรมาโน ยืนยันลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงคว้าตัว อิฟานี นุตเคว เซนเตอร์แบ็กทีมชาติออสเตรียวัย สิบเจ็ด ปี จากออสเตรียเวียนนาเป็นที่เรียบร้อย ข้อตกลงเสร็จสมบูรณ์ และจะมีผลตั้งแต่เดือนกรกฎาคมหรือซัมเมอร์หน้า โดยอิฟานี นุตเควถูกยกให้เป็นนักเตะพรสวรรค์สูง และตัวนักเตะเองก็ชื่นชอบโปรเจกต์ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก พอล จอยส์ระบุว่า ฮาวิเอลเลียตไม่ไปเล่นในลีกอเมริกา แม้ว่าอนาคตกับแอสตันวิลล่าจะไม่แน่นอนก็ตาม เจ้าตัวถูกยืมตัวไปเล่นที่แอสตันวิลล่า แต่ถูกอูไนเอเมรี่เมินเฉยตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม วิลล่ามีหน้าที่ต้องซื้อตัวเอลเลียตแบบถาวรด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งเข้าใจว่ารวมค่าธรรมเนียมการยืมตัว ห้า ล้านปอนด์ หากเขาลงเล่นครบ สิบ นัด แต่ปัจจุบันเขายังลงเล่นเพียง ห้า นัดเท่านั้น การที่เอลเลียตเคยลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ทำให้เขาไม่สามารถเล่นให้กับสโมสรที่ สาม ได้ เว้นแต่จะเป็นทีมที่มีตารางการแข่งขันฟุตบอลทับซ้อนกัน นั่นทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายไปเล่นในสหรัฐอเมริกา โดยมีสโมสรชาร์ลอต เอฟ ซี เป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามเมเจอร์ลีกไม่ใช่ตัวเลือกที่เอลเลียตกำลังพิจารณาอยู่ และในขณะนี้เขาก็จะไม่กลับไปลิเวอร์พูลเช่นกัน ลิเวอร์พูลไม่มีเงื่อนไขเรียกตัวกลับ และทางวิลล่าก็ยังไม่ได้ติดต่อมาแต่อย่างใด พอล จอยส์จากสำนักข่าว The Times เปิดเผยว่าไรอัน กราเฟนเบิร์ก น่าจะเป็นผู้เล่นคนแรกในทีมลิเวอร์พูลที่ได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้ ลิเวอร์พูลมีแผนที่จะทำการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้แก่ผู้เล่นคนสำคัญสำคัญของพวกเขา โดยเฉพาะกับแดนกลางที่ประกอบไปด้วย โดมินิก โซโบสไล อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติส โจนส์ และไรอัน กราเฟนเบิร์ก แต่คาดว่าไรอัน กราเฟนเบิร์ก น่าจะเป็นคนแรกที่ได้รับการขยายสัญญาฉบับใหม่ เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเขาแล้ว แม้จะยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นในขณะนี้ แต่มีความกระตือรือร้นที่จะรักษาอนาคตของไรอัน กราเฟนเบิร์ก ซึ่งจะมีสัญญาเหลืออีก สอง ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เนอร์ สล็อตกับความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมกับฟูแล่มในวันอาทิตย์นี้ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ใครมาแล้ว เจ็ดแปด เกมติดต่อกันก็ตาม แต่อาร์เนอร์ สล็อตยอมรับว่าฟอร์มการเล่นยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ และไม่ใช่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลยด้วยซ้ำ ทีมลิเวอร์พูลมักครองบอลได้มากกว่า แต่กลับประสบปัญหาในการเปลี่ยนการครองบอลนั้นให้เป็นโอกาสทำประตูที่ชัดเจน อาร์เนอร์ สล็อตรู้สึกว่าลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ สี่ อย่างเหมาะสมแล้วเมื่อจบครึ่งฤดูกาล โดยคะแนนที่เสียไปอาจเกิดจากความแตกต่างเพียงเล็กน้อย ผลเสมอ ศูนย์ต่อ ศูนย์ กับลีดส์ยูไนเต็ด ความแข็งแกร่งในการป้องกันดีขึ้น แต่ความคิดสร้างสรรค์ในการเข้าทำโจมตีคู่แข่งยังคงเป็นปัญหาหลักจนถึงตอนนี้ คาดว่าเกมกับฟูแล่มจะเปิดเกมรุกมากขึ้น โดยทีมของมาโกซิลวา น่าจะเน้นการโจมตีเป็นหลักมากกว่าการตั้งรับแบบลีดส์ และนั่นจะทำให้ทั้งสองทีมมีพื้นที่มากขึ้นในการเล่น คาดว่าโจโกเมสจะกลับมาฝึกซ้อมได้แล้ว ส่วนวาตารุเอนโดยังไม่พร้อม และยังไม่มีเวลาการกลับมาที่แน่ชัด อาร์เนอร์สล็อตกล่าวแสดงความเคารพต่อโค้ชแอรอนบริกส์ที่กำลังจะย้ายออกไป โดยกล่าวว่าเขาเป็นส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว การบริหารจัดการทีมเป็นเรื่องสำคัญท่ามกลางตารางการแข่งขันที่แน่นขนัด การรักษาคลีนชีตและไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมถือเป็นเรื่องดี อาร์เนอร์สล็อตยืนยัน ทีมลิเวอร์พูลมาถูกทางแล้ว และจะดีขึ้นอย่างแน่นอนในครึ่งหลังฤดูกาลจากนี้